อิมาหังภควา อัตตะภาวัง ตุมมหากัง ปริจจชามิ ข้าแต่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญเจ้าขอมอบกายถวายชีวิตองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธ แด่
ขออาราธนาบารมีพระพุทธเจ้าทุกๆพระธรรม
เจ้า พระองค์
พระปัจเจกพุทธเจ้าอริยสงฆ์เจ้าครูบาอาจารย์ทั้งหลายสืบๆกันหลวงพ่อปานวัดบางนมโคเป็นที่สุดอาราธนาบารมีรวมอันหาที่สุดมิได้ช่วยหนุนการสวดพระคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้า
พระ ทั้งหลาย มีมา ขอ โปรด ทา
พระคาถาเงินล้านของข้าพระพุทธเจ้าเกิดมีอานุภาพเต็มกำลัง
ให้
เพื่อเป็นธรรมทานให้กับเพื่อนมนุษย์และต่อยอดทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้ยืนยาวต่อขอน้อมนำพระบารมี30และอิทธานุภาพของพระพุทธองค์ทวยเทพทั้งมวลโปรดบันดาลปาฏิหาริย์ให้เกิดกับวัดป่าธรรมสถานมงคล
หา ไป ทัศ และ ให้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ปริตวานะเมตังสเมตาภทันตา อาวิคิตจิตตาปริตังพนันตุ สักเคกาเมจรูเปคิริสิกราตเต จันตลิเควิมาเน ทีเปรัตเทจคาเมตรุวนาคหเน เกหาวทุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชลทลวิสเม ยาคาคันธพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโล อายัมปทันตา สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจมหาเทวาสัพเพยัคขาปรายันติ พรหมาจมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมาหุนะโมพุทธายะ วิรัทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะ มานิมามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพา หาหารือรือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจมหาเทวา สัพเพยัคขาปรายันติ พรหมาจมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหาติ พุทธมาหุนะโมพุทธายะ วิรัทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะ มานิมามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพา หาหารือรือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม Brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati. Buddha ma a u namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo. Buddhassa mānīmāma buddhassa svāhom. Sampaṭicchāmi. เพ็งเพ็ง พาพา หาหา ฤาฤา
ลูกเอ๋ย บุญที่เราทำชาตินี้ ชาติหน้าจะเริ่มส่งผล แต่การเป็นประธานถวายผ้ากฐินชาตินี้ 2-3 วัด จะมีฐานะดีตั้งแต่ชาตินี้เลยนะ ถ้าทอดแล้วถึง 2-3 ครั้งต่อ 1 ปี ความเป็นอยู่จะคล่องตัวขึ้น ถึงแม้ว่าจะไม่รวยก็ตาม แต่ความเป็นอยู่จะคล่องตัวขึ้น รู้สึกว่าเป็นคนโชคดีมากขึ้น หาลาภสักการะคล่องตัวขึ้น ท่านบอกว่านี่ยังเป็นเศษของความดี อานิสงส์ของการทอดกฐินสามารถจะบันดาลให้คนปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าก็สำเร็จ จากหนังสือประวัติหลวงพ่อปาน วัดบางนมโค จังหวัดพระนครศรีอยุธยา